นี้เป็นหนึ่งในห้าของจุดตรวจในจังหวัดแพร่นะครับ ซึ่งอำเภอเด่นชัยเป็น อำเภอแรกที่เข้ามาจังหวัดแพร่เป็นประตูสู่ล้านนานะครับ ซึ่งบรรยากาศตั้งแต่เช้าตั้งแต่เราตั้งจุดตรวจตั้งแต่ แปดนาฬิกาเป็นต้นมานะครับ ก็มีผู้สัญจรและเดินทาง จำนวนมากนะครับ ซึ่งเป็นวันหยุดนะครับวันเสาร์ ทางเราก็ได้ สนธิกำลังระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ทหารนะครับ ฝ่ายปกครอง อาสาสมัครสาธารณสุขและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับ ช่วยกันตรวจคัดกรองในบริเวณด่านตรวจแห่งนี้ เมื่อเช้าไปตรวจ อุณหภูมิ ผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับ ประมาณ สองร้อยคันนะครับ ซึ่งปรากฏว่า ท่านที่เดินทางก็มีอุณหภูมิปกตินะครับ
หลังจากนี้ไปนี่จะมีการช่วงกลางคืนนี่จะมีการเข้มขนาดไหนฮะ
เพราะกลางคืนอาจก็อาจจะมีอันตรายอะไรทำนองเนี้ย
ช่วงกลางคืนเนี่ยครับ การตรวจในคืนนี้ครับเราคาดว่า พยายามจะอำนวยความสะดวกมากกว่าการการตรวจนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นกลางคืนแสงสว่างจะไม่เพียงพอ ซึ่งเราตอนนี้เราก็ปรับปรุงคาดว่าพรุ่งนี้ ช่วงกลางคืนนะครับเราเราจะมีการตรวจอย่างเข้มนะครับ ครับเพราะว่าในวันนี้วันแรกนะฮะ เรื่องไฟส่องสว่างนะครับ ตอนนี้ก็ขอทาง หมวดการทางนะครับ มาซ่อม
ครับ
ไฟตรงแสงสว่างตรงจุดตรวจแห่งนี้นะครับ
ครับผม
กลางคืนนี้เราก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ทหารนะครับ ให้บริการผู้สัญจร บริเวณจุดตรวจแห่งนี้นะครับเพื่อแนะนำและบอกเส้นทางพร้อมอำนวยความสะดวกในการเดินทางนะครับ
โอเคครับ